นิ่มต้องชดใช้
เฮ้ย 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 ไอ้แม่ เนี่ย พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
พี่แม่
นี่พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่ไม่ทำแบบนี้อีกนะ นะ พี่ขอโทษนะเนี่ย
พี่แม่ นี่พี่แม่ขาไม่พิการแล้วเหรอคะ แม่ พี่แม่ ทำไมทำแบบนี้ ไอ้ปอม
โอ้ย ขอโทษอ่ะ
นี่
โอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเจ็บมันไม่ใช่พี่พี่มัน
นี่ พี่แม่นี่หลอกกันรุนแรงมากเลยนะคะ
ไม่ใช่พี่ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้นั่นไปแล้ว
ไม่ต้องไปโทษพี่ปอมเขาเลยเพราะพี่แม่นั่นแหละ
นี่ไม่เอานะไหนๆก็ลงมาแล้ว
พี่แม่ พี่แม่นิสัยไม่ดีอะ หลอกลวงที่สุดเลยอะ
พี่ขอโทษอ่ะ
น่าเกลียดจริงเลยอะ อย่ามายุ่ง
ทำไมอ่ะ พี่ขอโทษจริงๆอ่ะ เหนื่อยนะเวลาหลอกแบบนี้รู้ป่ะ หนาวเหรอ ก่อนนะ
ไม่ต้อง